โอ้ยจองอูจองอูหล่อมาก โอ้ฮารุโตะชอบเสียงแหบของฮารุโตะแบบ โอ้แล้วเสียงฮาฮาอาซาฮิคือ
Avec ma voix qui segmente, je commence toujours.
สวัสดีค่ะ พบกับ Overload คนอย่างเรานะคะ วันนี้เราจะมา reaction เพลงใหม่ล่าสุดเลยของ Treasures นั่นเอง Treasures Treasure เพลง Paradise สวงสวรรค์เออ คือเราไม่ได้ฟัง Treasure มานานมาก แล้วก็ Reaction ยังค้างอยู่เนาะเออ <laughs> ก็เดี๋ยวจะมาดูเพลงนี้ เอ็ม วี นี้ เอ็ม วี ใหม่ล่าสุดกันต่ออ่ะก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก Reaction Treasure ที่เป็นซีรีส์ด้วยนะคะ ยังไม่ยังไม่หมด มา มาลุ้นกันว่า เราจะจำชื่อสมาชิกวงได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเราจำเมนได้สองคนแน่นอน โห มาถึงโอ้ยจองอูจองอูหล่อมาก เออ โอ้โห คนนี้คืออาซาฮิปะเอ๊ะหรือโยชิ เมื่อกี้โยชิ อันนี้ จองฮวานปะโอ้ย โอ้โห คนนี้คิมโดยอง ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ย โอ้โห เอ้ย มีการเล่นเลนส์ โอ้โห โยชิ น่ารักมาก เอ้ย ไม่ใช่ อาซาฮิ เออ คนเมื่อกี้อาซาฮิ คนนี้ต่างหากที่เป็นโยชิ เออ โอ้ฮารุโตะชอบเสียงแหบของฮารุโตะแบบแหบเสน่ห์มาก เออแรปเปอร์ชเวชเวเจชเวฮอนซอกอ่ะเดี๋ยวนะชเวฮอนซอกปะชเวฮอนซอกโอ้โอ้ยโอ้แล้วเสียงฮาฮาอาซาฮิคือใส่กลิ้ง โอ้ โอ้ย เลิศ โอ้ย สดใสมาก เขาเข้ากรมเขาเข้ากรมอยู่ปะ หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ้า ก็สิบคนนี้นาก็ครบพอดี อ้าวหรือเพ่ โอ้ Paradise เออ Distort คือแนวเพลงจะมีความแบบว่า bright สว่างเลย แบบมีความแบบ celebrate นิดนึง ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเพลง Paradise เพลงใหม่ล่าสุดของ Treasure ยังไงก็ฝาก reaction เราด้วยนะคะ ถ้า มีการพูด ชื่อใครผิดไงก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับเพลงหน้าค่ะ